สำหรับ อี พี นี้นะครับก็ไม่เกลืออีกแล้วแถมตบหนึ่งล้านได้ด้วยนะครับเอออาจจะเกลือช่วงแรกอะนะก็ใครมี combo อะไรเกี่ยวกับ King Legacy สามารถแนะนำให้ผมเล่นได้นะครับ อี พี ต่อไปผมจะเล่นเรื่อยๆนะแต่ว่าช่วงนี้ผมอาจจะต้องเอาดาบจาก ไอ ดี หลักก่อนเพราะว่า ไอ ดี นี้มันไม่ค่อยมีดาบมันเป็น ไอ ดี ที่ผมปั้นขึ้นมาเองนะก็ถ้าอยากดูนะครับก็เตรียมตัวไปดูได้เลยครับ let's go อ่ะก่อนไปดูนะครับก็ฝากซื้อเสื้อผมด้วยนะเสื้อผมแค่ห้า Robux เท่านั้นเองนะก็อยากให้ทำเสื้อแนวอะไรอีกก็บอกกันได้นะครับอ่ะไปดูกันเลยดีกว่า let's go
ลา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 โอ้โยกมานะอย่า เฮ้ยเราไปซื้อไอดีมาด้วยแหละ เฮ้ยจริงดิมีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อก็มีโมจิตื่นนะเนี่ยจะโชว์ให้ดูเลยนี่โอ้ตื่นหมดหรือเปล่าเออตื่นหมดสิทำแปลกๆนี่เข้าไปเลยโอ้มีบัตรก๊อตเปล่ามีมีดาบคู่เปล่ามีหมดจ้าใครสนใจนะไปจัดกันได้แล้วที่ร้าน Spicy Shop Spicy Shop รับกดผลกด game pass และไม่พอยังขายไอดีไก่ตันโคตรพ่อโคตรแม่แสนถูกเช่นไก่ตันสุ่มสิบสองบาทไก่ตันโมจิสี่สิบห้าบาทและถ้าทุกคนกดร้อยหัวใจเมื่อไหร่ผมจะฆ่ามาน้ำฉะนั้นไปใช้กันได้แล้วที่ Spicy Shop จ้า
เปิดมา อี พี นี้นะครับก็ต้องรับของก่อนเลยนะเพราะว่าผมจะลุ้นว่าได้อะไรวันนี้ได้เก้าเกมนะครับอันนี้คือเกมยังโหลดไม่เสร็จและไอ้มานะมาขอความช่วยเหลือจากผมด้วยความผมเห็นใจลูกแคนมากมากมั้งผมก็เลยรีบเดินทางไปหาเลยครับมีสองตัวนะสามพันแปดทั้งคู่นะเวลตันก็ประมาณห้าแสนถึงสี่แสนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะนะซึ่งผมก็รีบเดินทางไปช่วยครับผมก็บอกเปิดก่อนได้เปรียบนะซึ่งมัน delay หนักมากแต่ผมเข้าไปเป็น tanker ให้ครับเพราะว่าคนอื่นมันไม่กล้าครับแต่ผมกล้าเพราะอันนี้ ไอ ดี รองไม่ใช่ ไอ ดี หลักนะครับซึ่งมีลูกแคนคนนึงกำลังจะตุยตุยเย่ฮะแต่ผมไปช่วยคนที่ไม่ใกล้ตที่ยังไม่ใกล้ตายดีกว่าครับดูน่าจะลาดค่าหัวได้ดีซึ่งพูดปุ๊บผมก็สามารถลาดค่าหัวคนในแคนได้แบบ easy ครับเพราะว่าผมไปกด skill B เสร็จปุ๊บผมก็พุ่งสามดาวด้วยความเร็วสูงได้สามพันเก้าครับตึงๆนะครับ เกือบแล้วเราแล้วจากนั้นผมก็โดนไอ้ปักห้าเซนนะครับกำลังจะล็อกฆ่าตายนะครับแต่ลูกเคมาขัดขวางให้ครับก็เหลือเลือดเหลือสามพันนะอืมก็เกือบตายครับก็จังหวะนี้เนี่ยผมก็ช่วยอ่าลูกแคนให้กระทืบไอ้ห้าแสนนะครับจนห้าแสนมันก็หายวับไปกับตานะครับแต่นี่คือตัดกลับมาครับก็คือห้าแสนมันกำลังจะลุกฆ่าลูกแคนผมครับผมเลยล็อกไว้ให้ครับผมก็รีบไปช่วยครับและจากนั้นเนี่ยผมไม่ได้ฆ่าหัวครับผมให้ลูกแคนไปเรียบร้อยครับจริงๆลูกแคนครับผมได้แหละเออจากนี้เนี่ยก็คือมันกลับมาอีกเลี้ยวนะครับมันแค่อะไรก็ไม่รู้อ่ะผมก็พยายามจะขัดขวางให้ครับและให้ลูกแคนจัดการเลยนะซึ่งอยู่ดีๆมันตกน้ำตายครับไอ้ห้าแสนนะครับซึ่งผมก็งงว่ามันตกน้ำตายได้ไงอยู่ดีๆครับจะเอาเกิดด้วยความอยากรู้อยากเห็นมันก็รีบไปตีครับแต่ว่ามันตายห่าแล้วก็ได้เทียหนึ่งโคตรเกลือครับทุกคนอย่าหาทำนะ อี พี นี้เนี่ยเรื่องของความรักแต่ผมไม่มีความรักให้ใครนะครับเศร้าก็จังหวะนี้ครับผมก็เห็นลูกแคนโดนกระทืบอีกแล้วครับมันไปทำอะไรมาเยอะเนี่ยโดนกระทืบบ่อยจังจังหวะนี้เนี่ยด้วยความผมเป็นสายล้าผมตื่นขึ้นแล้วฮะก็คือจะเน้นล้าไม่เน้นช่วยแล้วซึ่งผมก็พยายามจะตามขึ้นไปแต่สามทางมันก็น่าช้านะจังหวะนี้เนี่ยผมทำบล็อกหอกคาตาคุริไม่เป็นด้วยครับผมก็เลยค่อยๆตามไปกระดึกกระดิกกระดอกนะครับก็ค่อยๆไปครับกด skill Z กด skill X กด skill อะไรสักอย่างนะครับหลังจากนั้นผมก็ล็อกไอ้สาม อ่าห้าแสนครับจนได้ค่าหัวมาอีกนะครับอิ่มเลยนะครับได้มาหมื่นกว่าละอยู่ดีๆครับไอ้สามแสนคู่อ่าคู่เกย์นะครับมันก็มาครับแล้วมันก็จะฆ่าผมนะครับซึ่งลูกแคร์พยายามขัดขวางแต่ผมก็ตุยเย่ครับผมเข้าไปแทงจนตายก็เสียไปแล้วครับสี่พันนะครับ จังหวะนี้ก็กลับมาแก้แค้นครับก็มาเอาค่าหัวคืนก็ได้คืนมาครับสามพันเก้านะครับอิ่มนะครับเสียไปสี่พันได้คืนสามพันเก้าก็โอเคอยู่ จังหวะนี้นะผมย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะซึ่งผมเจอคนแสงคนนึงครับกำลังทำอะไรไม่รู้แต่ผมก็เห็นว่าเขาอยากจะเสียค่าหัวครับผมก็เลยไปตีเขานะครับซึ่งเขาใช้ combo ชุดเก่าก็คือวนแสงกับเอ็นมาครับแต่ว่ามันก็แพ้สามดาบ combo ชุดใหม่อยู่ดีเขาก็ตุยเย่ไปนะตามระเบียบ จากนั้นเนี่ยมันไอ้ห้าแสนเซิร์ฟใหม่มันก็จะแอรี่ผมอยู่เรื่อยครับไม่รู้มันเป็นอะไรนะผมก็รีบไปเปิดเลยครับนี่ใครก็ไม่รู้นะครับแต่ผมบอกให้ออกัสตามมาครับเพราะว่าผมไม่มั่นใจว่าเป็นเพื่อนห้าแสนหรือเปล่าแต่เพื่อนห้าแสนมันก็ตุยเย่ไปแล้วครับส่วนห้าแสนก็ยืนดูเพื่อนตาอนาถครับเป็นคนรักเพื่อนจริงๆนะครับจังหวะนี้เนี่ยผมก็พยายามจะตีไอ้บักห้าแสนนะครับแต่ไอ้บักห้าแสนมันก็โดนเพื่อนผมล็อกไปเรียบร้อยครับผมก็ปล่อยให้เพื่อนจัดการจนมันตายห้าไปตามระเบียบนะครับอืมเรียบร้อยครับตุยเย่ไปหนึ่งรายนะครับจังหวะนี้เนี่ยผมก็พยายามจะหาค่าหัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งผมเจอใครก็ไม่รู้นะซึ่งผมก็รีบเข้า safe zone ก่อนเลยนะแล้วผมก็อ่าพิมพ์ในแชทครับตอนแรกจะจอยตามเอออกัสไปนะแต่เซิร์ฟเต็มตั้งงานนะเออเศร้าเลยครับเซิร์ฟเต็มนะผมก็แบบไปไม่ได้ครับก็ต้องออกเกมมานะทุกคนเออแล้วก็ใช้วิธีลับนั่นเองนะในการเข้าเกมนั่นเองนะทุกคนอืม จากนี้เนี่ยผมก็เข้ามาเซิร์ฟใหม่ครับออกัสบอกมีหนึ่งล้านนะครับแล้วมันมากันเป็นฝูงเลยครับหมายถึงพวกหนึ่งล้านนะครับเยอะมากผมก็เลยมาช่วยออกัสครับตอนแรกมาตีกันเองนั่นแหละแต่ว่าจะร่วมคราวหลังมันร่วมมือกันเองนะแต่ว่าระหว่างนี้เนี่ยมันกำลังคอแตกกันหรืออะไรสักอย่างไม่รู้นะผมก็รีบไปไล่ฆ่าพวกมันเลยครับเพราะว่าเราต้องเอาค่าหัวนะครับเก็บไว้เพราะว่าผมอยากได้ดาบสิบล้านแม้มันจะเป็นดาบโง่แต่ผมก็อยากเอามาล่าค่าหัวสักครั้งในชีวิตนะเออจากมานี้เนี่ยไอคนเล่นโซเคนก็หนีผมครับเพราะว่ามันเนียดีนะผมก็ตามไม่ทันนะครับตามว่านี้คือตามทันแล้วนะซึ่งผมก็กลัว skill B ไอ้แม็กเนตคนนี้พอมาเล่นแม็กเนตยกเซิร์ฟนะพูดไม่ทันขาดคำผมก็โดนแล้วครับออกัสมันเข้ามามันก็โดนไปอีกรายนะครับซึ่งเราก็พยายามจะหนีครับเราก็กด B อยู่ดีๆไอ้หนึ่งล้านจากไหนไม่รู้มันก็มาหลอยพวกเราจนเราตายห่า double kill นะครับตายคู่นะครับ เรียบร้อยครับผมกับออกัสก็ตายนะครับซึ่งผมนั้นเปิดลากมาตาแดงกลับไล่ล่าหนึ่งล้านจากเกาะทะเลทรายมากลางแม่น้ำเพราะออกัสมันยอมแพ้เลยครับเพราะว่ามันขี้เกียจตามนะครับถั่วกับมีอะไรด้านหลังตามมันออกัสอยู่ซึ่งผมก็มาท้าไอ้หนึ่งล้านมันหนึ่งหนึ่งกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับไอ้หนึ่งล้านเนี่ยมันก็ตอบตอบคำตอบรับผมแล้วมันก็โดนบีดูแล้วมันก็โดน combo one shot ผมหลังจากที่มันพิมพ์ easy ใส่ผมไปประมาณห้าสิบรอบซึ่งมันก็ตายเสียไปมือนึงผมก็ได้มามือนึงหลังจากนี้มันก็ออกเซิร์ฟแบบไล่เหตุผลสงสัยมันเสียหน้ามั้งแต่ช่างมันเลยครับล้างแค้นให้เพื่อนเสร็จก็มาช่วยเพื่อนต่อซึ่งเพื่อนเนี่ยมันก็ลากไอ้ศัตรูลงน้ำนะครับเพราะไอ้พวกนี้มันแพ้น้ำเนี่ยก็คือใครไม่มีเผ่าเงือกในเกมนี้เนี่ยตายห่าแน่นอนครับเพราะว่าโดนกดน้ำตายซึ่งผมก็ได้ค่าหัวมาอีกพันหนึ่งนะครับถือว่าล่าโคตรง่ายนะสำหรับแม็กนีดอะส่วน อี พี ต่อไปถ้าอยากให้ใช้ผลอะไรหรือใช้ดาบอะไรก็บอกได้นะแต่ว่าไอดีนี้มีดาบน้อยหน่อยอาจจะต้องไปยืมของจากไอดีหลักนะก็ ขอผลแบบ epic นะครับ ส่วนดาบก็ขอ epic ขึ้นได้ไหมทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะจังหวะนี้ก็คือนัวกันต่อนะครับออกัสกับผมก็รุมกระทืบไอ้หมอนี้ต่อแล้วมันก็ตุยตามระเบียบโดยออกัสนะออกัสมันก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยปกติมาเล่นแต่มังกรนะครับแต่ครั้งนี้มันยอมเปิดใจเล่นแมกเนตแล้วก็เก่งขึ้นเยอะเลย แล้วเราก็กลับมากันต่อครับสงครามกลางเมืองซึ่งตอนนี้มันบอกให้มาแอรี่กันเองมาฆ่ามาฆ่าพวกเราสองคนครับตอนนี้พวกเรากลายเป็น top หนึ่งกับ top สองแล้วซึ่งมันก็เกือบจะฆ่าผมหลายรอบแต่แต่ว่าหลังจากนี้ผมก็จะเสียนะแต่ว่าอันนี้คือผมตัดฉากเสียออกไปนะเพราะว่ามันเสียเวลานะครับผมก็เปิดฉากให้ดูแต่ว่าผมได้ค่าหัวรัวๆเนี่ยนะซึ่งจังหวะนี้ผมก็สาวทั้งสามคนหนึ่งแบบแบบ easy เลยนะเพราะว่าผมลาดออกัสนั่นเองออกัสเสี่ยงตายสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรนะเออน่าสงสารเขาจริงๆนะทุกคน ซึ่งจังหวะนี้เนี่ยผมก็กลับมาก่อนแรกครับผมก็เจอใครก็ไม่รู้ครับอันนี้เซิร์ฟใหม่นะทุกคนซึ่งผมก็โดนบีดูไปอีกรอบครับแต่มันก็หนีขึ้นฟ้าครับไม่ได้หนีหรอกผมผลักมันขึ้นฟ้าแล้วก็โดนวีทุบหัวตายอนาถอนาถาเซ็กโซนะครับจริงๆสองทับสามไปแล้วและนี่คือเจ้าเกิดอีกแล้วนะเออเจ้าเกิดครั้งนี้เนี่ยขอ tier สามนะไม่เอา tier หนึ่งเหมือนเซิร์ฟที่แล้วนะเซิร์ฟที่แล้วโคตรเกลือนะครับซึ่งซึ่งมันก็ได้ tier สามจริงๆนะแต่นี่คือผมก็จะตีเจ้าได้มันก็นานมากเลยนะผมก็เผลอไปฆ่าคนเวลน้อยเยอะมากผมไม่ได้ตั้งใจนะสำหรับใครโดนฆ่าเนี่ยผมขอโทษนะฮะแต่ว่าพวกคุณไม่ปิด พี วี พี ผมขอโทษเลยผมก็ต้องปิดให้พวกคุณถาวรเลยนะมันอาจจะไม่ถาวรอยู่ดีๆครับมีคนมาเปิดผมไม่ใช่เปิดดิผมไปเปิดเขานะครับซึ่งผมก็เห็นว่ามันฆ่าหัวเท่าไหร่ไม่รู้ผมก็ไปไล่ฆ่าเขาครับพอรู้ว่าเวลน้อยผมรู้สึกผิดนิดนึงแต่เห็นไอ้มังกรผมไม่ได้สังเกตเลเวลนะครับมันเลเวลสองพันนะครับแต่ผมก็ไปไล่ฆ่ามันครับมันเกือบตายแต่เจ้าตายก่อนนะผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะผมเน้นเจ้าอยู่แล้วผมก็จะขอโทษคนมังกรด้วยนะครับผมเกือบจะฆ่าคุณแล้วนะครับเกือบตายนะซึ่งเรามาดูกันนะครับว่าเป็น tier สามจริงหรือไม่ครับก็เป็น tier สามจริงๆนะเออสภาไอเกลือแล้วซึ่งเราก็ได้ประมาณอ่าสิบห้า gem นะครับกับผลทะเลทรายซึ่งไม่เอาก็ได้เอาเคียวมาเหอะเออซึ่งเคียวผมก็ trade ให้คนใน clan ไปแล้วนะอืมรู้สึกเศร้าใจมากเลยก็สำหรับ อี พี นี้นะครับมันก็จบแล้วนะครับก็ใครชอบให้ผมทำคลิปแนวแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับวัยรุ่นบ๊ายบาย